ยนต์สวัสดีครับ วันนี้ผมชัยเพชรยนต์นะครับ จะมารีวิวรถ Isuzu MU-X นะครับ ปี 2016 ตัว 1.9 DDI นะครับสำหรับคันนี้เลยนะครับผม ปีใหม่มากนะครับ ปี 2016 นะครับ ป้ายแดงราคาประมาณล้านกว่าบาทนะครับ แต่เพชรยนต์เรามาขายตอนนี้ราคาเพียงแค่ 729,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ออกได้ ครับอันนี้เป็นด้านท้ายเลยนะครับ กระจังนะครับ ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ มีกล้องมองหลังให้นะครับ เซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้ออกจะเป็นสีขาวมุกนะครับ ปี 2016 นะครับ ตัว 1.9 Blue Power นะครับ มือจับเป็นโครเมียมแล้วนะครับ อุปกรณ์แท้ของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับผมปรับไฟฟ้านะฮะ ล้อแม็กติดมาจากโรงงานเลยนะครับ ได้ยางปี 2019 นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในคันนี้นะครับ จะได้ในส่วนของเบาะหนังนะครับ สีดำนะครับ ทรงสปอร์ตกระชับตัวนะครับ นั่งนุ่มๆสบายกันเลยนะครับ เบาะ ปรับไฟฟ้านะครับ นี่เลยนะฮะ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ นี่นะฮะ ตัวปรับกระจกนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เกียร์ออโต้ ระบบแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ จอติดรถมาเป็น navigator นะครับ สามารถนำทางได้สะดวกสบายเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม สวยงามมากเลยนะครับ ภายในสีดำตัดกับสีขาวของตัวรถนะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ ก็เป็นเบาะโทนสีดำเหมือนกันนะครับ คันนี้จะมีในส่วนของจอ DVD นะครับ พร้อมแอร์เรียบร้อยนะครับ แอร์แยกให้กับผู้โดยสารเพิ่มความเย็นสบายนะครับ หรูหรานะครับคันนี้นะฮะ มีช่องชาร์จไฟสำหรับ อุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยนะครับ220 โวลต์หรือ 150 วัตต์นะครับ คันนี้ปูพรมกระดุมมาให้แล้วนะครับ พรมกระดุมสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ภายในห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ดูกันเลยนะครับ ห้องเครื่องคานเดิมนะครับ รอยจุดมาร์กสีอยู่ทุกจุดนะครับ ให้เห็นถึงเครื่องเดิมๆนะครับ รอยเม็ดอาร์คจุดสีนะครับ แต้มหัวน็อตยังอยู่ปกตินะครับ รถสวยงามนะครับ เครื่องใหม่นะครับ เครื่องแห้งสนิทไม่มีเยิ้มนะครับ นี่นะครับ ให้ดูความสวยงาม รถเดิมทั้งคันนะครับผม สำหรับค่าตัวของคันนี้อยู่ที่ 729,000 บาทนะครับ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะครับผม คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 14,000 นะครับ คนซื้อฐานเงินเดือน 25,000 มีเครดิตก็ซื้อคนเดียวได้แล้วนะครับ สนใจเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับ หรือโทรหาผมได้ที่เบอร์ 0879152423 นะครับ คันนี้รับโปรโมชั่นขับฟรี 60 วันนะครับ พร้อมบัตรฉุกเฉินดูแล 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีนะครับ ท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามคลิปต่อไปของผมไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ